ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เราจะทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า เขาต้องการจะเลิกกับเราจริงๆใช่ไหมหรือต้องการจะจบกับเราจริงๆใช่ไหมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ในวงเล็บนะคะ ให้โอกาสให้เวลาแล้ว แต่เขาไม่เคยใส่ใจเลย ครั้งนี้เขาจะไปจริงๆใช่ไหมและเราจะเลิกกับเขาได้จริงๆใช่ไหมนะคะ ดูได้ทุกสถานะนะคะ ไม่ว่าจะโสดมีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ดูได้เลยนะคะ หรือไม่ก็คือคนที่คุยกันอยู่ แล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์อยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งอาจจะมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็สามารถดูได้นะตรงนี้เนาะเป็นหัวข้อที่ลูกดวงส่งเข้ามานะเขามีความอึดอัดใจที่ว่า พอมีเรื่องทะเลาะหรือมีปัญหามือที่สามเข้ามาทีไรเขาให้อภัยมาตลอดเป็นสิบสิบครั้งเขามาถามตัวเองว่า หนูควรให้อภัยเขาอีกไหมรออีกไหมหรือเราควรที่จะแบบตัดใจเลยหรือที่เขาไม่ใส่ใจเลยเขาไม่ติดต่อไม่อะไรไม่ ใดๆทั้งสิ้นไม่มี action เลยอ่ะ เขาต้องการจะเลิกกับเราจริงๆใช่ไหมมันเป็นคำถามเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูสิคะว่า สถานการณ์ความรักมันเป็นแบบไหนตอนนี้และเขาต้องการจะจบกับเราจริงๆหรือเปล่านะคะเรามาดูกันเนาะกติกาเช่นเดิมนะคะไพ่มี3กองกองที่1น้องส้มที่2น้องม่วงที่3น้องเขียวนะคะเลือกกองที่ดึงดูดสายตาเรามากที่สุดนะคะมันไม่ได้ใช่ดวงของใครทั้งสิ้นนะคะเป็น general reading เป็นการอ่านโดยรวมมันอาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งหรือไม่ตรงเลยก็ได้ก่อนอื่นให้ท่านตั้งสมาธิ นึกถึงคนที่เราแบบมีประเด็นมีปัญหาหรือคนที่กำลังแบบไม่ได้ติดต่อกันมาสักพักหนึ่งเรารอคอยเข้ามาตลอดให้โอกาสก็แล้วให้เวลาก็แล้วไม่เคยใส่ใจเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเนาะกองที่1น้องส้มที่2น้องม่วงที่3น้องเขียวนะคะเรามาดูสิคะว่า เขาต้องการจะจบกับเราใช่ไหม ขอเปิดน้องส้มก่อนนะคะใครดูน้องส้มมาดูนะคะใครเลือกน้องส้มเนาะ ความรักน่ะมันไม่เข้าใครออกใครหรอกค่ะแรกๆมันก็จะแบบโอเคเหมือนเราจูนเข้าหากันได้แต่พอสักพักหนึ่งเนี่ยทุกคนก็จะเผยท่าแท้ออกมานะว่า จริงๆแล้วตัวเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆแล้วตัวเธอไม่ได้เป็นแบบนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่เพราะทุกคนจะมีหน้าต่างของตัวเองเขาเรียกว่าหน้าต่างสีบานในทางจิตวิทยาเขาเรียกว่า เป็นเงาเป็น shadow ที่แบบว่า มีบางสิ่งที่จะให้คนอื่นรู้แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วค่ะหน้าต่างมันนั้นมันต้องเดินมันต้องโดนเปิดออกนะคะเอาละค่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเขาต้องการจบกับเราจริงๆใช่ไหมนะคะก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ความรักก่อนนะคะโดยการเปิดไพ่ทั้งหมด12ใบขออนุญาตสับไพ่นะคะ น้ำหวานเอาขึ้นมาเนาะ โอ้ยขอโทษนะคะน้องแมวก็ ป่วน แป๊บหนึ่ง อันนี้ น้องน้ำส้มน้ำส้มมาอยู่ด้วย1 2 3ดูน้ำส้มก่อนนะน้ำส้มอย่าดื้ออย่าดื้อลูก ออกมาแล้วเดี๋ยวพี่เขาไม่ให้กินขนมนะมาเลย ดูสถานการณ์ก่อนนะคะความรักของคุณเป็นยังไงขอ12ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ไม่เลือกไม่เลือกหนูไม่เล่นลูกไม่เล่นค่ะ ไม่เล่นนะ น้ำส้มไม่เล่นนะไหนน้ำหวานไปไหนอะไปหาน้ำหวานมาสิ น้ำหวานไปไหนนะพี่ไปไหนอะ ออกมาลูกไม่ต้องไปเข้ากล้องออกมานะ เดี๋ยวพี่เขาเบื่อนะออกมาเร็ว โอ้ไม่เล่นโอ้โหเข้ากล้องใหญ่เลยเข้าใหญ่เลยออกมาก่อนอะขอโทษนะคะน้องจะซนนิดนึง น้ำส้มลงไปเล่นข้างล่างก่อนไปลูกไปเล่นกับพี่กาแฟกับพี่น้ำค้างก่อนไป ไหนไอ้ น้ำหวานกับใบชาไปไหนดูสิน้ำหวานกับใบชาไปไหนไปตามดูสิ พี่ไปไหนน้ำหวานกับใบชาไปไหนอ่ะ เฮ้ยไอ้ กาแฟลงไปลูก เอาละค่ะเราจะมาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนาะกับเขาคนนั้นนะคะคุณรักคนที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่านะคะหรือคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เกิดราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีเมษก็มีนะคะราศีมิถุนหรือเมถุนก็มีเนาะตรงนี้นะคะอาจจะเป็นได้ทุกราศีละค่ะตรงนี้เนาะมันเกิดขึ้นได้แต่ตรงนี้มันจะเด่นๆนิดนึงนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณคุณไปรักกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ อาจจะไม่ตรงกับใครนะอย่างที่บอกเนี่ยเห็นไหมผู้หญิงคนนี้ไฮพินเทสเนี่ยนะคะ ผู้ชายคนนี้มีภรรยาผู้หญิงคนนี้มีสามีแล้วนะคะเขาแอบมาคบมาคุยกับคุณในช่วงเวลาที่เขาแบบห่างกับครอบครัวอาจจะเป็นการที่แบบว่า เขาเป็นคนที่เดินทางในการทำงานบ่อยนะคะหรือไม่ก็คือมีการย้ายที่ทำงานบ่อยนะคะทีนี้คนคนนี้ไม่ได้หยุดกับที่เราคนเดียวนะที่ผ่านมาชีวิตเขาก็คบมาเยอะแต่ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแล take care เขามาตลอดนะเหมือนกับว่าช่วยเหลือเขามาตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ support ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เขาได้ใจว่าคุณรักเขาเต็มที่คุณทุ่มเทกับเขาเต็มที่คุณมีใจให้กับเขาเต็มที่และคุณก็ยอมรับในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นในเรื่องของรักที่ต้องเลือกรักสามเศร้านะคะรักที่มีเจ้าของรักที่เป็นความลับนะคะสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นประมาณนี้ตัวของคุณเองบางครั้งรู้สึกว่า เราไม่ไหวเราไม่ใช่ตัวเลือกของใครเนาะคุณเคยที่จะแบบว่าเฟดตัวออกมาแล้วก็หันหน้าเข้าพึ่งในเรื่องของธรรมะนะคะบางคนอยากจะปฏิบัติธรรมอยากถือศีลอโหสิกรรมให้เขาตลอดนะแล้วก็ทุกๆครั้งเนาะเวลามีปัญหามีนะคุณจะทะเลาะกันแค่ไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง อย่างมากอาทิตย์หนึ่งเร็วๆก็คือ3วันอย่างเงี้ยก็มีการพูดคุยกันแล้วเดี๋ยวเขาก็มาง้อหาคุณถ้าเขาทำงานอยู่ใกล้คุณแต่ตราบใดที่เขาคนนี้ย้ายที่ทำงานบ่อยไปที่อื่นบ่อย เขายังไม่ได้แบบมีการที่แบบ action อะไรกับเราแล้วแถมตอนนี้นะเขาอาจจะไปคุยกับคนใหม่นะคะที่อายุน้อยกว่าอาจจะเป็นในที่ทำงานในไซต์งานของเขานั่นแหละ คุณอาจจะคบกับคนที่เป็นแบบทำงานเกี่ยวกับด้านช่างวิศวกรเนาะวิศวกรพวกช่างต่างๆหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ทำพวก interior พวกตกแต่งพวกอะไรได้หมดเลยนะคะได้หมดเพราะว่าอาชีพพวกนี้เขาจะไปเรื่อยนะคะ บางท่านอาจจะดีลกับคนที่ทำงานราชการก็ได้นะคะเป็นไปได้หมดนะตรงนี้ไพ่วงล้อบ่งบอกเลยนะว่าทุกๆครั้งที่เขาทุกข์ใจทุกๆครั้งที่เขามีปัญหานะเขาจะนึกถึงคุณเพราะว่าคุณเป็นคนที่ support เขาได้ดีมากที่สุดและมันเหมือนกับเลิกกันไปกี่ครั้งหยุดคุยกันไปกี่ครั้งเขาคนนี้ก็มีการมาหยอดแล้วก็มาบอกว่าเอาล่ะขอโอกาสได้ไหมอย่าโกรธเขาได้ไหมเขาขอโทษโน่นนี่นั่นคุณเป็นคนใจอ่อนนะคะคุณเข้มแข็งให้คนอื่นดูตั้งแต่ภายนอกว่าเหมือนคุณนะแข็งแกร่งแต่จริงๆนะคุณใจอ่อนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะบอกไว้เลยว่าตัวของเขาเองนะเขากำลังสานสัมพันธ์กับใครอีกคนนึงก็ได้เนี่ยเห็นไหมมันมี High Priestess แล้วก็มี The Empress ขึ้นนะคะ เนี่ยมันมีได้นะตรงนี้นะคะคนคนนี้อาจจะคุยกับคนที่คนคนนั้นก็ไม่โสดผู้หญิงคนนั้นก็ไม่โสดหรือผู้ชายคนนั้นก็ไม่โสดเหมือนกันนะคะที่เขาสานสัมพันธ์กันอาจจะเป็นแบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันในที่ทำงานหรือในไซต์งานต่างๆก็ได้นะตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจนะตอนนี้และตัวของเขาเองเหมือนกันมันเป็นการสลับกันได้นะเป็น vice versa ได้เป็นดวงของการที่แบบว่าอาจจะไม่ใช่ดวงเราอาจจะเป็นดวงของเขาก็ได้เนี่ยเป็นการกำลังตัดสินนะตอนนี้นะคะกำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีนะไพ่ Judgment เนาะเนี่ยกำลังตัดสินใจแล้วจะเอายังไงดีมันเศร้านะความรักใน The Moon เห็นไหมคะมันไม่มีเงาที่แบบแสงสว่างนะมีแต่ความมืดมัวพระจันทร์ที่แบบเศร้ามากนะคะ เขาอยากมาขอโอกาสนะอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณตลอดเวลาเพราะเขารู้ว่ามาง้อคุณทีไรคุณให้โอกาสทีนี้เราจะมาดูสิคะว่า แล้วหลังจากนี้ทั้งเราให้โอกาสให้เวลาแล้วเขาไม่มี action อะไรเลยเขาไม่มีความพยายามอะไรเลยแล้วก็ไม่ใส่ใจคุณเลยเขาต้องการจะจบกับเราจริงๆใช่ไหมเรามาดูทั้งหมดของ6ใบนะคะ ขออนุญาตนะคะอาจจะ มีเสียงเด็กๆวิ่งผ่านนะคะ ขอ6ใบในการสรุปว่าเขาต้องการที่จะ จบความสัมพันธ์กับเราใช่ไหม 1 2 3 4 5 6นำส้มลงไปลูกไปอย่ามาวุ่นวายตรงนี้ลงไปเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นกันใหม่เนาะ โอ้ขึ้นพร้อมกันเลยไม่ต้องถามเลยเรื่องนี้นะคะ The World กับ The Death ขึ้นพร้อมกันเลยบอกเลยว่า เขามีการเริ่มต้นใหม่ค่ะไม่ต้องไปเสียใจนะทุกคนมันอาจจะไม่ตรงก็ได้เขามีการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งไม้เท้าเนี่ยหมายความว่าอาจจะในสายงานเดียวกันกับเขาในที่ทำงานของเขาก็ได้นะเป็นการเริ่มต้นใหม่เขาต้องการที่จะยุติหรือต้องการที่จะไม่ติดต่อกับเราแล้วนะเห็นไหมว่า The World แล้วก็ The Death ขึ้นมาพร้อมกันเป็นการจบแบบถาวรบางคนนะคะไม่มีการให้โอกาสนะคะ Temperance อาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยการทะเลาะกันหรือการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะตรงนี้นะคะเขาอาจจะมีการแบบมาขอโทษขออโหสิกรรมกับคุณหรืออาจจะมีในเรื่องของ การพูดคุยหาว่าเหตุผลสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาอาจจะพูดในเรื่องข้อเสียหายของเราออกมาก็ได้นะคะตรงนี้นะแล้วก็ Knight of Cup ตัวของเขาเองไม่ได้มีความสุขหรอกค่ะสาเหตุก็คือว่าเขาไม่ได้คบคนเดียวไงคะไม่ได้มีแค่คนในครอบครัวเขาไม่ได้มีแค่คนที่เขาไปสานสัมพันธ์กับคนใหม่นี้แต่เขามีไปเรื่อยๆเขาไม่ได้ยุติกับใครนะคะและตัวของเขาเองน่ะก็ไม่ได้มั่นคงกับใครนะคะ King of Cup เขายังมอบความรักให้กับคนอื่นไปเรื่อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองนี้นะคุณตัดใจได้เลยหรืออาจจะไม่ต้องทำตามไพ่ก็ได้นะคุณพิจารณาดูได้เลยว่าเขาไม่แคร์เราเลยแม้บางครั้งน่ะที่ทะเลาะกันอาทิตย์2อาทิตย์น่ะเขาก็มาง้อมาอะไรแล้วแต่อันนี้คือนานมากเลยลองตัดใจดูนะคะหรือลองดูนะคะว่าคุณจะ เอายังไงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องทำตามไพ่ก็ได้นะไพ่เป็นแค่แนวทางเนาะอย่างที่บอกแหละสรุปเลยนะคะกองน้องส้มนะ เขาต้องการที่จะยุตินะคะเขากำลังเริ่มห่างคุณไปห่างเรื่อยๆนะคะแล้วก็อาจจะเฟดออกไปเลยก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับตัวของคุณนะคะตอนนี้ว่าจะเอายังไงในความรักความสัมพันธ์ ที่เขาไม่ติดต่อเขาไม่อะไรเลยเขากำลังคุยกับคนใหม่นะคะช่วงเวลา 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งเขาอาจจะเคยคุยกับคุณ แต่หลังจากนั้นมาไม่มีเลยนี่ค่ะเขาสานสัมพันธ์คนใหม่นะเขาไปอยู่กับคนใหม่นะคะไม่ได้อยู่กับครอบครัวเขาครอบครัวเขาก็อีกแบบนึงค่ะ อันนี้เป็นสำหรับคนที่เลือกกล่องน้องส้มเนาะ ไม่ตรงนะคะตรงนี้ของใครก็ไม่ตรงเนาะ มาดูกองน้องม่วงค่ะมาดูสิคะว่า เขาต้องการจะจบความสัมพันธ์กับเราจริงๆใช่ไหมแล้วก็เราให้โอกาสให้เวลาแล้วอะนะคะ เขาก็ไม่มีแบบความพยายามหรือไม่มี action อะไรเลยนะคะตรงนี้เนาะเรามาดูสิคะว่าจะเป็นยังไงขอโทษนะคะโอ้ย ไอ้น้ำส้มไปเล่นตรงโน้นก่อนไปพากันไปเล่นตรงโน้นก่อนไปออกไปเล่นตรงโน้นก่อนลูกเดี๋ยวทำคลิปเสร็จก่อนเดี๋ยวเล่นกันอะพากันไปเล่นอะไป น้องอาจจะซนนิดนึงนะขอโทษนะคะ เรามาดูสิคะว่า เขาต้องการจบกับเราจริงๆใช่ไหม นะคะให้โอกาสให้เวลาแล้วแต่เขาไม่ได้มีแบบ ความใส่ใจเราเลยอะลองดูนะคะจะจบไหมนะคะขอ12ใบค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ดูสถานการณ์ความรักของคุณกับเขาคนนั้นหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะความรักของคุณกับเขา ไพ่แต่ละกองขึ้นมาเนี่ยไม่พ้นในเรื่องของปัญหา บุคคลที่สามหรือปัญหารักซ้อนเนาะ เนี่ย ทะเลาะกันในเรื่องของการมี คนอื่นเข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์หรือตัวของคุณเองอาจจะไปแทรกในความสัมพันธ์กับเขาก็ได้นะคะคนคนนี้เป็นคนธาตุดินนะพฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็เป็นคนธาตุน้ำนะคะได้หมดนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะเนี่ยหรือจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้หมดนะ โอ้ยตายแล้วขอโทษทีค่ะ ไปเลยไปเล่นตรงโน้นไม่ต้องมากระโดดตรงนี้ไปเลยเร็วๆ เดี๋ยวทำคลิปเสร็จก่อนแป๊บนึง เอาละค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณเนาะกับเขาคนนั้นนะคะบอกไว้เลยว่า อาจจะมีเรื่องในการแบบทะเลาะกันเนาะที่ผ่านมาหรือเมื่อเร็วๆนี้แหละเนี่ยค่ะเป็นการทะเลาะกันเป็นการใช้คำพูดแล้วก็เป็นการที่แบบ ยื่นข้อเสนอหรือขอคำขาดนะคะว่าจะเอายังไงในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณเจ็บมาเยอะนะตรงนี้นะคะคุณเจอมาเยอะนะแล้วก็เขาเป็นคนที่ทำอะไรลับหลังคุณตลอดนะคะทั้งที่เราให้โอกาสแล้วรู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นรักซ้อนคุณอาจจะเป็นรักซ้อนของเขาหรือเขาเป็นรักซ้อนของคุณก็ได้ที่ผ่านมานะคะ ทุกๆครั้งนะพยายามที่จะเริ่มต้นพยายามที่จะสานสัมพันธ์กันต่อแต่มันไปไม่ไหวนะคะคนคนนี้เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะใครๆที่แบบคุยด้วยหรือเล่นด้วยกับเขาเนี่ย ก็คือแบบชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์ทั้งเพศเดียวกันแล้วก็เพศตรงข้ามนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาทำอะไรลับหลังเราอะ เรามักจะรู้ด้วยเซนส์โดยที่เขาแบบว่าไม่ต้องบอกว่าตัวของเขาเองน่ะกำลังสานสัมพันธ์หรือกำลังคุยกับใครนะคะ สามไม้เท้าคุณรู้มาตลอดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่ะ ไม่ได้มีแค่เราเขาอาจจะมีมากกว่า 2-3 คนนะคะ คุณกำลังตัดสินใจนะตอนนี้ว่าคุณจะเอายังไงดีคุณให้โอกาสเขามาตลอดและตัวของเขาเองน่ะ เขาก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเราโดยการที่ว่าไม่ยอมจะเสียเราไปแล้วก็ไม่ยอมจะเสียคนของเขาไปเขาว่าเป็นความสัมพันธ์ที่กลับไปไปกลับกลับใช่ไหมล้างกันไว้เป็นการสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับเนาะห้าถ้วย คุณเหงาคุณคิดถึงเขานะคิดถึงวันเวลาเก่าๆรู้เลยว่าเขาทำผิดมาแค่ไหนแต่เรายังมีวันดีๆที่แบบเขาเราเป็นช่วงเวลาดีๆที่เรามีให้กันตลอดนะคะเนี่ยคุณคิดถึงเขาตลอดเวลานะ จบกันไปหลายครั้งแล้วนะคะคุณมาเริ่มต้นใหม่กันไปหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าอุปสรรคนะมันเยอะมากอาจจะเป็นในเรื่องของ การใช้คำพูดหรือเกี่ยวกับในเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ สี่ดาบ เขามีความลับต่อคุณนะคะหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะคนคนนี้นะคะ คุณดีลคนต่างชาติต่างศาสนานะต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยนะคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูงแล้วก็คิดว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามนะคะหรือจะเป็นยังไงก็ตามคุณเคยให้โอกาสเขาตลอดเวลา และทุกๆครั้งที่เขาหายไปเขาไม่ได้ติดต่อกับคุณนะไม่เกินอาทิตย์ อย่างมากนะคะถ้าเร็วสุด 2-3 วันเขาจะกลับมาง้อหรือมี action ต่อคุณแต่นี่หายไปเลยนะหายไปนานแล้วก็ไม่ติดต่อเราให้โอกาสเราให้เวลาแล้วในการเคลียร์คุณไม่ติดต่อเลยเราอยากจะรู้ว่าเขาต้องการที่จะจบกับเราจริงๆใช่ไหมนะคะเรามาดูกันนะว่าเขาต้องการจบจริงๆไหม มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะอย่าไปซีเรียสนะอย่างที่บอกเนาะ มันเป็นดวงโดยรวม ขอ6ใบในการสรุปนะคะกองน้อง ม่วง ไอ้น้ำหวานอย่าไปกัดน้องไอ้น้ำหวานไปกัดน้องเว้ยออกมา ไอ้น้ำหวานไปกัดไอ้น้ำส้มไอ้กาแฟไปดูสิไปดูน้องสิ1 2 3 4 5 6เขาต้องการจบกับเราไหมหรือว่ายังไงความรักเขาจะโหขึ้นใบแรกเลยนะเนี่ย คุณบล็อกกันใช่ไหมตอนนี้นะคะคุณบล็อกกันอยู่ใช่ไหมตอนนี้คุณไม่ได้ติดต่อกันถ้าไม่คุณบล็อกเขาว่าเขาบล็อกคุณเลยนะตอนนี้นะ เนี่ยคนคนนี้อ่ะบอกไว้เลยว่าเขาไม่ต้องการที่จะจบจริงแต่เขาต้องการอิสระต้องการคนที่เข้าใจในไลฟ์สไตล์ของเขานะคะเพราะคนคนนี้เป็นคนที่ชอบคุยชอบสานสัมพันธ์กับคนไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ที่ผ่านมานะคะถ้ามีการบล็อกกันเนี่ยบล็อกไม่จริงอาจจะมีการส่องมีการปลดบล็อกกันมาแล้วนะคะเขารู้สึกดีกับคุณนะเขายังรักคุณอยู่นะคนคนนี้นะถามว่าเขาอยากตัดกับเราไหมเขายังไม่อยากตัดหรอกนะคะแต่ด้วยความที่ว่าตัวของเขาเองนะเป็นคนที่รักอิสระและไม่ชอบให้ใครแบบมาบังคับมาจู้จี้มาโน่นนี่นั่นที่เขาไม่ติดต่อกับเราตอนนี้คือ1เขามีคนคุยค่ะถ้าไม่เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้ชายเป็นไพ่สลับกันได้นะ ให้เราเลือกเอาเองว่าคนที่ดูเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะนะคะเขากำลังสานสัมพันธ์เห็นไหมคะ Eight of Pentacles 1เหรียญเนาะแล้วก็8เหรียญน่ะทุกสิ่งทุกอย่างน่ะที่เราสร้างขึ้นมาน่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรู้สึกอะไรก็ตามที่คุณช่วยเหลือเขาบางคนที่ช่วยเหลือเขาเรื่องการเงินด้วยนะคะคนคนนี้จบกับเราไม่จริงเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะอ้าวนานสุดไม่เกินเดือนถึง2เดือนคนคนนี้จะ coming soon แน่นอนเพราะว่า เหมือนกับว่าตัวของเขาเองอ่ะก็ไม่ได้มั่นคงกับใครคุยไปได้เรื่อยๆอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของคนที่เลือกกองน้องม่วงนะว่าคุณจะรักเขาหรือรักตัวเองลองดูนะคะเนี่ยให้โอกาสคนนี้มาหลายครั้งเขาไม่ได้เคยแคร์เราเลยนะแต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับเราไหมรู้สึกดีนะคะแต่เป็นในสิ่งที่เราต้องการไม่ได้นะคะคนคนนี้เป็นในสิ่งที่เราต้องการไม่ได้เนาะตรงนี้นะคะ ยังไม่ต้องการเลิกยังอยากเก็บเราไว้อยู่นะคะก็ขึ้นอยู่คนที่เลือกกองน้องม่วงนะ ว่าจะเอายังไงนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเอาละค่ะต่อมาเรามาดูกองน้องเขียวสิคะว่า น้องเขียวอยากบอกอะไรนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาต้องการจบจริงไหมแล้วก็ เราให้โอกาสให้เวลามาตลอดเขาไม่มีในเรื่องของความใส่ใจเลยเขาต้องการจบไหมในรักครั้งนี้อ่ะขอดูสถานการณ์ความรักของคุณก่อนนะคะ โดยการเปิดไพ่ทั้งหมด12ใบขออนุญาตสับไพ่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อันนี้เหมือนกันเลยคุณอาจจะไปดีลคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเปล่าเขาแต่งงานแล้วนะคะเขามีสามีเขามีภรรยาอยู่แล้วนะคะคุณรักทางไกลนะรักกับคนต่างชาติต่างศาสนารักกับคนในเครื่องแบบนะความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นไปแบบในเรื่องของ on on off off ไปไปกลับกลับเจอกันในเรื่องของการทำงานในการสื่อสารนะมีการที่แบบว่าโต้เถียงกันมาตลอดในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณให้โอกาสเขาตลอดเวลาเพราะคุณรู้ว่าเขามีครอบครัวเนาะเนี่ยแล้วก็เขามีคนที่เขาแบบเขาเรียกว่าไงเป็นตัวจริงของเขาอยู่แล้วนะคะความรักความสัมพันธ์เขาไม่ยอมที่จะอยากจะเสียคุณไปเหมือนกันนะคะเนี่ยอยากจะกลับมาหาเราเพราะว่าเราเป็นคนที่ดูแลดี take care ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนไม่เคยใส่ใจเลยในเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางครั้งพูดจาเหมือนมะนาวไม่มีน้ำเป็นคนพูดจาแบบแรงๆทำให้เรารู้สึกว่า เขาอาจจะไม่ค่อยแคร์เราคนนี้ทำงานในเรื่องของต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษานะหรือทำงานในราชการก็ได้นะเป็นคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ราศีพฤษภกันราศีพฤษภราศีกรกฎได้หมดเลยนะตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของคนที่เกิด ราศีธนูนะคะราศีสิงห์ได้หมดนะคะตรงนี้เนาะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะเป็นการเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลานะแล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยนะคะพอมีปัญหามีเรื่องทะเลาะกับเราเนี่ยเขาจะขอโอกาสตลอดแล้วก็จะอ้างแบบเหตุผลต่างๆนานาว่างานเขายุ่งเขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบคือเขาก็ต้องเคลียร์แต่เขาก็คือมองความฝันกับคุณแหละว่าอาจจะสร้างอนาคตร่วมกันแต่มันก็แปลกตรงที่ว่าคนคนนี้นะเวลาไปย้ายที่ทำงานหรือไปไหนสักแห่งหนึ่งน่ะเขาจะมักจะสานสัมพันธ์กับคนได้ง่ายเช่น ย้ายไปจังหวัดเนี้ยก็คุยกับคนอีกจังหวัดเนี้ยคุยในเรื่องของเพศตรงข้ามนะคือมีครอบครัวไม่มีครอบครัวเขาไม่สนใจเขาเป็นคนที่ชีวิตเขาต้องไม่เหงาในเรื่องของความรักคนคนนี้นะคะแต่เป็นคนที่ทำงานเก่งนะเป็นคนที่ก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานแหละนะคะเขามุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานเรื่องของครอบครัวมากนะคะถึงเขามีคนอื่นแต่คนคนนี้น่ะเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะเป็นคนที่ให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวเขาอาจจะเจ้าชู้แต่เป็นคนที่ให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณอยู่ในสถานะไหนนะคะแล้วก็คุณไม่เคยได้เรียกร้องขอแค่แบบความใส่ใจหรือการที่แบบว่าเขาดูแลคุณมั่งแต่ทีนี้คือเขาอาจจะไม่เคยที่จะแบบว่ามาใส่ใจมาดูแลคุณเลยหรืออาจจะ รู้ว่าทะเลาะกันแค่ไหนไม่ว่าจะระยะเวลาเท่าไหร่ถ้าเขามาง้อคุณจะให้โอกาสเขา ถามว่าตัวเขาเองเนี่ยตอนนี้เขาดีลคนอื่นไหม มันมีในเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีในเรื่องของคนเก่าๆที่กลับมาคุยนะตรงนี้นะคะแล้วก็มีในเรื่องของครอบครัวเขาโดยที่ว่าเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวด้วยตอนนี้นะคะนี่เรามาดูสิคะว่าความห่างเหินของเรากับเขาเขาต้องการที่จะจบกับเราจริงๆไหมนะคะเรามาดูเนาะขออนุญาตหยิบไพ่ทั้งหมด6ใบ อ้าวน้ำหวานไปไหนมาเนี่ยน้ำส้มไปไหนไปหาที่น้องไปไหนน้ำส้มไปไหนอ่ะ หนูขึ้นมาคนเดียวน้ำส้มไปไหนอ่ะ น้ำส้มกับน้ำชากาแฟไปไหนอ่ะ ฮะน้ำหวาน นี่น้ำหวานก็ชอบมาเข้ากล้องตลอดแหละ ขอดู6ใบนะว่าเขาต้องการที่จะเลิกกับเราจริงๆไหมต้องการจบกับเราไหมนะคะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ง่วงนอนเหรอคะเป็นไงหนูง่วงเหรอ ขอบคุณพี่ๆเขาด้วยนะเนี่ยให้ค่าขนมให้ค่าอาหารหนูนะตัวหนูอ้วนไหมใช่ไหมโอ้โหหาวเลยง่วงนอนเลยลูกไปนอนไป ไปนอนเร็ว1 2 3 4 5 6น้องเป็นแมวจรนะคะก็ แม่เขาชื่อน้ำตาลเนี่ยคลอดน้องมา5ตัวเนาะก็ มีคนเอามาใส่ถุงทิ้งไว้อะเราก็คิดว่าหนูมันอยู่ในถุงน่ะก็เลยออกไปดูอีกนิดเดียวน้องจะเสียชีวิตแล้วอ่ะนะคะก็หายใจพะงาบพะงาบเนี่ยเนาะก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้อง ได้แกะออกมาแล้วก็เลี้ยงไว้อ่ะก็ เลี้ยงเท่าที่เราจะทำได้อ่ะอย่างที่บอกแหละนะคะเนี่ยเลี้ยงเท่าที่จะทำได้เนาะ เขาก็มีชีวิตเหมือนเรานี่แหละ นะคะเพียงแต่พูดไม่ได้นะคะ อยู่นิ่งๆลูกอ่ะสรุปให้พี่เขาก่อนเนาะ เอ้ยอยู่เฉยๆนี่ น้ำหวานอยู่เฉยๆก่อน อ่ะตามไพ่เลยนะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะพอดีน้ำหวานเขายึดพื้นที่ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะเนี่ยเขาอาจจะต้องการตัดสัมพันธ์กับเราหรือตัวของเราเองก็ได้นะกำลังเลือกเลยนะตอนนี้ว่าเราจะตัดแล้วล่ะเราไม่เอาแล้วนะคะเด็กถือดาบหมายว่าเด็ดขาดแล้วล่ะในครั้งนี้นะคะเขาทำอะไรลับหลังเรามาเยอะเห็นไหมเขาไม่ซื่อตรงกับเราทั้งๆที่เราให้โอกาสในการคบในการคุยว่าถึงคุณมีครอบครัวมีใครก็ตามเราก็สามารถแบบคุยกันได้แต่เขาไม่ได้ซื่อกับเราและไม่เห็นโอกาสที่เราให้นะคุณเจอในเรื่องปัญหารักสามเศร้ามาตลอดและเขาต้องการที่จะเคลียร์ด้วยเขาต้องการจะจบด้วยเขาไม่อยากจะเจอปัญหาแบบนี้อีกแล้วเหมือนกับว่าเขาอาจจะอยาก ให้เราแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นก็ได้ถ้ามองในเรื่องของ ความเป็นจริงเขาอาจจะไม่อยากให้เรามาเสียเวลาตรงนี้นะแล้วก็เนี่ยเขายังมีความรู้สึกดีๆต่อเรานะถามว่าเขาอยากเลิกไหมเขาไม่อยากเลิกแต่เขาต้องมีความจำเป็นที่ต้องเลือกนะเราต้องดูเลยตรงเนี้ยขณะเดียวกันเราให้ความรักเขามาตลอดเห็นไหมแต่อีกคนนึงน่ะ เราร้องขอความรักจากเขาเขาไม่หันมามองแล้วเขาให้อีกคนนึงน่ะเพราะฉะนั้นเราดูดีๆนะตรงนี้มันอาจจะ ทำให้หลายๆคนน่ะมองว่าการรอคอยบางครั้งน่ะมันไม่ใช่สำหรับตัวเรานะทุกคนนะคะรักตัวเองให้มากเห็นไหมขณะคนนึงน่ะเขาไม่ได้ร้องขอแต่เขาให้แต่กับเราเนี่ยเห็นไหมว่าเขาไม่หันมาเลยอ่ะนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาเลือกงานเลือกครอบครัวคนนี้นะคะเขายังมีความรู้สึกดีๆแต่เขาต้องจำใจในเรื่องของการที่แบบ เลือกในหนทางที่เขาห่างหายไปเขาเลือกครอบครัวก็เลือกงานนะคะนะตรงนี้นะคะก็เป็นการสรุปได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นลองดูนะคะว่าจะตรงกับสถานการณ์เราไหมนะคะ ถ้ายังไงก็ ลองมาแชร์ประสบการณ์กันได้เนาะมันอาจจะไม่ตรงก็ได้ตรงนี้ขอบคุณมากๆนะที่เข้ามาชมมาฟัง ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ต้องขออภัยบางครั้งอาจจะมีน้องเข้ามาป่วนมาอะไรมั่งน้องก็ เหงาเนาะขึ้นมาเล่นตลอดเลยค่ะน้ำหวานในดาวสภาเลยนะเนี่ย นะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน อยากจะให้ทุกคนมองว่า ถ้าเขาคนนั้นน่ะ ถ้าเขามีใจให้เราจริงๆนะต่อให้แบบว่ามีอุปสรรคแค่ไหนนะคะเขาต้องพยายามติดต่อหาเราจนได้วันหนึ่ง24 ชั่วโมงเท่ากัน คุณจะไม่มีเวลาเลยเหรอในการเข้าห้องน้ำในการกินข้าวสัก2 นาทีที่แบบว่าแค่ทักทายมาว่าเป็นไงทานข้าวหรือยังเหนื่อยไหมแค่นี้คนที่เขารอคอยก็โอเคแล้วแต่เนี่ยการเงียบหายไปตรงเนี้ย มันไม่ใช่อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนาะอยากให้ทุกคนลองตัดสินใจดูว่า เขาควรได้รับโอกาสนี้ไหม เราควรจะปล่อยตรงนี้ไปไหมนะคะคุณยังต้องการเขามากแค่ไหนเป็นตาชั่งให้กับตัวเองนะคะอย่าทำตามไพ่ไพ่เป็นแค่แนวทางมันอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะบางช่วงบางเวลาบางโอกาสนะคะบางคลิปเนาะอยากให้ทุกคนมองในเรื่องของสัจธรรมความเป็นจริงท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ไม่มีใครรู้ใจเราเท่ากับตัวเราเองเนาะไพ่ก็เหมือนกันเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกคนสู้ๆนะความรักมันเป็นสิ่งสวยงามแต่คนที่เหมาะสมกับเราเขาก็ต้องแบบมีสิ่งที่แบบคล้ายคลึงเราศีลมันต้องเสมอกันไม่ใช่มาเอาเปรียบกันไม่ใช่ที่แบบว่าเข้ามาเพื่อผลประโยชน์เนาะความรักกว่าที่แต่ละคนจะแสดงออกทั้งความรู้สึกทั้งภายนอกภายในมันยากนะไม่ใช่อยู่ดีเดินผ่านแล้วรักกันเลยเป็นไปไม่ได้นะคะ มันต้องอาศัยบุญที่แบบสานสัมพันธ์ต่อกันการที่แบบได้มาเจอกันไม่มีคำว่าบังเอิญ เราต้องมีอะไรที่แบบเคยผูกพันกันมาก่อนไม่ว่าเขาคนนั้นจะโสดหรือไม่โสดก็ตามความสัมพันธ์ที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องบางคนบอกว่าขอโทษนะคะขอใช้คำหยาบนิดนึงนะคะคำไม่สุภาพบางคนบอกว่าทำไมต้องไปเป็นเมียเล็กเมียน้อยเขาทำไมต้องเป็นสามีน้อยเขาโน่นนี่นั่นมีลูกค้าปรึกษาเยอะนะก็เลยบอกว่า บุญคนเรามันสร้างมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอเขาแล้วชาตินี้ ถ้าความรักมันจบลงให้อโหสิกรรมต่อกันชาติหน้าเราไม่ต้องเจอกันอีกนะคะอย่าเป็นอะไรที่แบบผูกอาฆาตมันจะไม่จบไม่สิ้น นะคะแล้วก็ไม่มีใครอยากจะทำผิดหรอกมันเป็นบุญกุศลที่เขาสร้างมาด้วยกันเนาะเป็นวิบากกรรมนะคะหมดบุญหมดวาระต่อกันก็ต่างคนต่างไปคนที่ใช่ก็เข้า มาเวลาที่ใช่และเราจะไม่เหนื่อยนะคะอยากจะให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็พบแบบเจอในรักแท้อย่าเจอในรักลวงเลยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเรามาเจอกันใหม่นะน้ำหวานบ๊ายบายแล้วสวัสดีค่ะ